ดูสภาพหลังจากนั่ง เครื่องจากกรุงเทพมาอินชอนนะครับ ห้าชั่วโมง โห
ดูงานศิลปะ
เป็นไง หลังแข็ง
แต่โดยรวมมันก็ดี
เดี๋ยวต่อไปของจริงแล้วนะ อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง ไหวนะ
คือเมื่อวานเรามาถึงที่ แอล เอ วันที่เก้า เดินทางวันที่เก้าตอนเช้า จากกรุงเทพมาถึงที่ แอล เอ ก็ตอนเย็นบ่ายสามของที่ แอล เอ เป็นการใช้วันที่เก้าได้คุ้มมาก
วันนี้วันที่สิบแล้วใช่ไหม แต่ว่าเรานอนไม่หลับกันเพราะว่าเจ็ตแลกก็เลยคิดว่าลุยต่อเลยแล้วกัน
ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ
เราไปดูกันดีกว่าว่าที่ตลาดเนี้ยจะเป็นบรรยากาศเป็นยังไง แต่แบบคนในท้องที่เขาก็แนะนำมาว่าเราต้องไปเดินที่นี่กัน
อืมประมาณนี้แหละตีห้าเขาเขาว่ากันว่าตลาดวายประมาณเก้าโมง
ใช่
เราก็เลยลุยเลย
เราจะไปดูกันว่าที่นี่จะมีของให้เราได้ซื้อไหม
เผื่อเจอของหลุดบาย
เออตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดโรเดียมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีร้านเสื้อผ้าวินเทจหรือร้านอะไรบ้าง แต่ที่คนแถวนี้เขาบอกเรานะแบบคนที่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าจะมีร้านเสื้อผ้าบางวินเทจบางร้าน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบร้านคนในพื้นที่เขามาจับจ่ายใช้สอยตลาดเช้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ตอนเร็วจอดรถแล้วอากาศดีมาก ดูพระอาทิตย์ดิ
นี่ทางเข้านะครับ
พระอาทิตย์กำลังขึ้น เร็วเข้ามาก็เจอแล้ว สี่ร้อยเหรียญ สวัสดีค่ะ
อืม ตัวนี้ก็สวยเลยยอนปะ
น่าจะผสม
เออ หกโมง
หกห้าสิบ
เจอลูกค้าเยอะมากเลย ลูกค้าญี่ปุ่นที่ไปที่ร้านเราที่ไทยอ่ะ
ใช่ เยอะมาก <laughs> แล้วเขาก็ทักเราดอริก
เยอะ ใช่ เยอะมากจริงๆงั้นถาม
โอเคค่ะ
Doric Orders ใช่ไหม
<laughs>
โอเค
อากาศดีมากนะแต่
แต่ว่าเขายังตั้งกันไม่ค่อยเสร็จเลย เริ่มทยอยทยอยตั้งร้านดีๆเพียบ
ใช่
ตาแตกบอกเลย
สวยสวยของสวยหมดเลยราคาก็สวยสวย
Five dollar five dollar ครับ สองตัว ten dollar ราคาน่ารักมากร้านนี้ เรียบร้อย กี่โมงแล้วเธอ
ตอนนี้แปดโมงแล้วแดดแรงมากก็เขาเริ่มตั้งกันแบบเกือบทุกร้านแหละ
อืม
ก็
ของเริ่มตั้งกันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงแปดโมงที่โรเดียม
ก็ บรรยากาศก็คล้ายๆจตุจักรหรืองาน flea market บ้านเรานะ
อืม
ราคาก็ใกล้เคียง ถ้าของวินเทจก็คือแบบก็ราคาสูงทุกที่เหมือนกันแต่แต่ก็สวย
อืม
สวยทุกชิ้น
เริ่มตั้งกันเต็มแล้ว
เราสายคุยก็ต้องมาดูว่า เราจะคุยได้อะไรบ้าง
อะไรอะ แชมเปี้ยนเหรอ คาเซลอะ ร้านนี้ก็สไตล์แบบ คุยๆนะครับ แต่คุยๆวินวินเทจหมดเลย รีวายเหรอซูเปอร์แบ็กปะ
ใช่
จะกลับมาเอาสเวตเชิ้ตแขนสั้นแต่แบบ
ใช่อะ
เขาปิดแล้วอะ
เออ
แปดโมงแต่เขาเปิดตีห้า
เอาจริงถ้าถ้าแบบว่าชอบอะไรก็น่าน่าจะต้องแบบรีบซื้อไปเลยอ่ะพอรู้สึกแบบย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันไม่มีแล้ว
ต้องรีบซื้อเลยเพราะว่า อืม
ใช่ไหมเขาอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ หายไปแล้วนี่ไง
โอเคไม่เป็นไร
<laughs> พลาดเลย
อาจจะไปเจอกันที่โรยโบก็ได้
เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ขายของตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไปต่อกันที่งานรถโบลองบีชอะไรเงี้ยที่อยู่ในเมืองใกล้ๆ
อืม
แอล เอ
ใครดูเสื้อผ้าต้องมาเช้าๆนะเหมือนตลาดเสื้อผ้าจะวายประมาณสองสามโมงก็วายแหละ
ตลาดโรเดียมเนี่ยนะ เปิดให้บริการทุกวันนะ ใครสายเสื้อผ้าแนะนำให้มาตอนตีห้าถึงเก้าโมงเช้า เพราะเก้าโมงเช้าตลาดก็จะเริ่มวายแล้ว มีค่าจอดรถคันละสองเหรียญเท่านั้นเอง
โอเคครับ ได้ของจากโรเดียมมา นิดหน่อยนะครับ นี่ห้าเหรียญ เป็นสเวต ห้าเหรียญ ราคาน่ารัก ก็นี่ตัวนี้ กาบาดีน คอเปิดด้วย ดูป้าย ปีห้าศูนย์ แต่ตัวนี้แรงหน่อย แต่ชอบ ประมาณนี้ครับ ที่โรเดียมได้นิดหน่อย
เพราะว่าเราแบบ เดินเดินเล่น
เดวัน
เธอเจอ Goodwill ใกล้ที่พักเลย ใน Goodwill ว่าน่าจะเป็นแบบขายของมือสองอะไรเงี้ย ลองไปดูกันเผื่อสับราวเจออะไร ไปลุยกันต่อวันนี้ ไม่รู้เปิดยังอ่ะ รถยังสวยเหรอไงบ้างใน Goodwill
ก็ถ้าถ้าอยู่แถวเนี้ย ในที่ใกล้ที่พักอะเหมือนจะมีแต่ของใช้แบบ use มากกว่า มากกว่าของวินเทจหรืออะไรอย่างงี้ อืมโดยรวมอะถ้าแบบมาซื้อเวลาเราแบบพกเสื้อผ้ามาน้อยแล้วมาซื้อใช้งานอะโอเค แต่ถ้าแบบ ให้เลือกซื้อไปขายหรืออะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะไม่มี
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวนี้ดีกว่าบรรยากาศมันดีมากนู่นตรงนู้นเราจะเห็นป้ายฮอลลีวูด เห็นไหม
เซอร์เซอร์มันมัน
Hey, D J.